เอาภาษาพ่อคุณนี่ภาษาสื่อสารกันผ่านหน้าจอให้มันเชีย่ยโชวอช้านี่ไม่ดีกว่าเนี่ยความจริงลุงก็จําไม่ได้เลนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ใจโอเคไหมไม่ได้สนใจได้มารกมีแปดคอรไม่รู้มันเป็นพ่ออะไรลุงเนี่ยแต่สนใจทุกสมุทรนิโรธนั่นสนใจแน่นอนครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวเรามันเกี่ยวข้องกับตัวเรามาจากที่ใดตัวเราเกิดมาจากยังไงเกิดยังไงแบบไหนมันเกี่ยวข้องโดยตรง นั้นบรรลุธรรมคือบรรลุอดีตนะครับท่านบรรลุธรรมคือบรรลุอดีตของตัวเราเองมาจากหัวข้อธรรมทุกสมุทัยนิโรธเ่ว่าโอเคนะอากลับมาถึงมากมีแปดข้อขอดูตำราทีนี้นนะเพราะว่ายอมรับว่าลุ้ไม่ได้จำอย่างมากก็จำอยู่สามคำหนึ่งหัวข้อแรกเขาแปลไว,เว้เปภาษาพ่อคุณเรียบร้อยแล้ว คือสัมมาทิฏฐิมันมีคําในตาราดสดตารางแห่งอยู่สามคำสัมมามิจฉาแล้วก็มัชฌิมาเห็นไหมเห็นไหมสัมมาพวกคิดบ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 วกเห็นหมมองโลกในแง่ดีในแง่ดีอะไรเขาเรียกว่ากลุ่มสัมมาทิฏฐิกลุ่มมิจฉาก็คิดร้าย กับสิ่งแวดล้อมคิดร้ายสารพัดร้ายแบบคิดร้ายนะคิดร้ายคิดร้ายคิดในทางลบลบลบใน,นเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมีไหมครับท่านอยู่นหน้าจอท่านเคยคิดร้ายอะไรใครคนสัตว์สิ่งของท่านคิดดีเหี่ยกับคนสัตว์สิ่งของอะไรกันบ้างนะท,ที่บอกว่าสัมมาทิฏฐิ แต่วาคือมัชชิมาปฏิปทาคือตัวกลางคนที่มีภาวะทางใจอยู่ตรงกลางเนี่ยจะเข้าใจทั้งสัมมาและมิจฉาคนที่มีภาวะทางด้านสัมมาทิฏฐินั้นจะเป็นคนที่พัฒนาให้สู่รดได้เลยเลิศได้เลยเพราะว่ามัชฌิมาจะพัฒนาข้าไปสู่ความเป็นอุเบขาคือตรงกลางสองข้างลุบวกลบดีชั่วทั้งสัมมาและมิจฉามันจะเท่ากันมันจะบาลานซ์กัน มันอยู่ในคําคําเดียวก็คือก็คืออเคคุเบกขาแปลว่าเท่ากันนะครับนะคาว่าเท่ากันเนี่ยใช้ภาษาคณิตศาสตร์ไม่ได้นะครับเช่นคําว่าเท่ากันตรงกลางเป็นเลขศูนย์เน,ะนาะบวกหนึ่งลบหนึ่งนั่นเท่ากันในเชิงคณิตศาสตร์แปลว่าสิ่งที่กาลังพูดนี้เอาวิชาคณิตศาสตร์มาเปรียบเทียบไม่ได้ครับ คาคือวิชาการทั้งโลกเขาเริ่มเรียนเข็นอ่านกันพูดคุยกันแต่สิ่งที่ลู้กันแลพูดนี่มันเรื่องของธรรมชาติมันคนละานาศาสตร์นะศาตรธรรมชาตินะครับคําว่าเท่ากันเนี่ยมันต้องหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับ2องเท่ากับสองหนึ่งเท่ากับหนึ่งแอคชั่นเท่ากับเรียกชั่น bộ thầu cẩm đốc